Bangkok Thailand ต้มปลานิลจ้า จะได้ใส่หน่อไม้ดองแล้วจะใส่ยอดมะขามด้วย อันนี้น้ำเดือดแรงนะคะ เอาปลาลงแล้วก็ให้มันเดือดสักครู่ มันสุก 70% แล้วมั้งเนี่ย จะพลิกละกลับ เข้าน้ำเข้าเนื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำไม่เยอะนะ น้ำมันหมายถึงเครื่องปรุงนะก็ใส่ไม่เยอะนะจ๊ะ ก็ใส่ทั้งต้นหอมชีชีไปเรื่อยใส่มะขาม ต้มปลานิลก็พอดีๆอ่ะน้ำอ่ะก็ไม่ได้แห้งเกินไปนะเปรี้ยวมะเขือเทศ เปรี้ยวใบมะขาม เปรี้ยวหน่อไม้ดอง อือหือ อือหือพอแล้วตักแค่นี้เยอะแล้ว กินให้หมดเนอะโอ้ยเหลือก็บ่ยากดอกพี่น้อง เหลือก็บ่ยากดอก กินกับข้าวเหนียวจ้า กับข้าวเหนียว กินเลยกินเลยโอ้เปรี้ยวแซ่บสะใจ เจอหน่อไม้ดองซะแล้วเนี่ยเนื้อปลา <laughs> นุ่มโอ้ยลวกปาก <laughs> นะต้มปลาโอ้มันร้อนอ่ะ อ๋อ เป่ากันได้ไหมอ่ะ ฟังเสียงนกไปพี่น้อง นกเสียงหวานหวานเนี่ยแถวนี้ ฮ้อนบ่เซาจักเทื่อ คำว่าแกงปลาเนี่ย palidaก็จะใส่ มะขามเปียกด้วยเนาะ เครื่องต้มยำ น้ำมันหอย รสดีหน่อยนึง น้ำปลา หัวหอมพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พยายามกินต้มต้มแกงแกงนะ ไม่กินทอดเบ้ย จริงๆอะชอบตรงพุงมันมากเลยอะ มันมันนะพี่น้อง ว้าว มันอุยุ มีเพื่อนให้ทำแบบว่าต้มปลาต้มทั้งตัว เวลามันเอาก้างออกอ่ะ มันก็ยกขึ้นเลย มาดูมาดูมาดูมายกก้าง แมนควมแล้วพี่น้องก็ต้องไปซับเป็นท่อนเนาะ ยกก้างออกไปเลยนะ อันนี้ก็เหลือแต่เนื้อปลา เนื้อปลา เนี่ยพี่น้อง ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมจ้า Thanks everyone. Thanks for your support. See you next video. Bye bye. Bye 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 bye. Wow.